สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพุธที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าครอบครัวของปตท.ต้องบอกเลยว่าโอ้โหชักแถวกันลงนะโดยเฉพาะ ในส่วนของมหาชนอย่าง OR นะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นการต้องบอกว่าหักหัวลงนะเรียกว่าหลุด 30 บาทนะไม่น่าเชื่อตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าคงทำให้ ชาวดอยตรง 35 36 บาทเนี่ยเรียกว่า ขวนกระเจิงกันเลยทีเดียวเรียกว่า จับไข้หัวโกรนนะพูดง่ายๆนะครับว่าเอ้ยจะเอายังไงดีนะจะถัวดีไหมนะครับผมเชื่อว่าเนี่ยทุกคนพยายามที่จะ หาคำตอบและพยายามที่จะหาสิ่งที่ ปลอบประโลมใจนะตรงจุดนี้นะถือว่าขึ้นมาแรงนะแต่การลงมาก็ต้องถือว่าเป็นการจังหวะต้องบอกว่าลงแรงแล้วก็ต้องพักตัวกันตรงจุดนั้นเพื่อสู่ที่ว่าหาจุดสมดุลนะครับจุดสมดุลอยู่ตรงไหนสำหรับตัวของ OR นะครับผมเชื่อว่าก็ต้องมานั่งดูตัวของหน้ากระดานนะครับว่า ราคาเองอะไรเองเนี่ยจะหืดแห้งหรือว่าจะรักษาทรงหาจุดแอเรียตรงหยุดบริเวณไหนนั้นระหว่าง 25 บาทนะถึง 28 29 บาทนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับราคาณ หลายๆวันเรียกว่าต้องมานั่งดูที่ว่าตัวของ OI เนี่ยจะมี หาหลักหาฐานหรือว่าจับหลักได้หรือยังซึ่งบนความที่แบบว่าหวังจะเข้าฟุตซี่นะก็เรียกว่าก็ผิดหวังอะพูดง่ายๆนะเรียกว่าก็ต้องมานั่งดูกันแบบว่ารอบหน้ารอบนี้ไม่ทันนะต้องรอรอบหน้านะครับเรียกว่าก็คงจะกระทบกับ แผนของที่จะเข้า MSCI แบบว่าปลายเดือน ต้นเดือนหน้าหรือเปล่านี่ก็ต้องมานั่งติดตามข่าวสารกันแต่ว่าฟุตซี่นี้คือแห้วตกกระป๋องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงจุดนี้ในส่วนของปัจจัยหรือว่าเรื่องราวนะครับตัวในส่วนของที่แบบว่ามีปัจจัยอะไรนะสำหรับตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่า ทุกๆตลาดนะเรียกว่าโดยเฉพาะตลาดหุ้นเราก็รอเรื่องของข่าวบวกรอปัจจัยใหม่ๆนะนอกเหนือจากเรื่องของบริษัทจดทะเบียนนะจะมีการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 4/63 หรือปี 63 หรือว่างบปี 63ที่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่ว่าหลายๆกิจการเริ่มมีการทยอยประกาศออกมาเป็น ระยะระยะหลายบริษัทก็ออกมาพูดถึงนั่นได้ว่าซุกซ่อนแผนงานนั่นได้ว่าอยู่ในรายละเอียดของการอธิบายงบการเงินนะหรือว่าในส่วนของปี 63 นั่นเองซึ่งนักลงทุนก็ต้องมานั่งติดตามนะหรือว่าต้องมานั่งศึกษาแต่ว่า เอ๊ะคำอธิบายงบนะครับด้วยว่ามีรายละเอียดอย่างไรนะฮะด้วยว่าเอ๊ะมีทำไมเขากำไรทำไมเขาขาดทุนนะซึ่ง ในช่วงท้ายนะครับบางบริษัทก็จะมีการบอกถึงเรื่องของมุมมองหรือว่าแผนธุรกิจในอนาคตนะสำหรับปี 2564 ด้วยนะครับตรงจุดนั้นก็จะเป็นเรื่องราวต้องบอกเลยว่าเป็นเข็มทิศนะครับสำหรับการลงทุนในส่วนของกิจการนั้นๆที่เขาให้ความสำคัญนะครับกับ ผู้ถือหุ้นนะแล้วก็นักลงทุนในอย่างเท่าเทียมกันตรงจุดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้มีแบบว่าทุกบริษัทนะครับมีบางบริษัทเท่านั้นที่แบบว่าจะเปิดเผยเรื่องของ vision ในส่วนของปี 64 นะครับผมจุดนี้นะครับซึ่งตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกว่าในส่วนของครอบครัวปตท.เรียกว่า หักหัวลงนะโดยเฉพาะ OR นะแต่ว่าก็มีหุ้นต้องบอกเลยว่า นะเราเคยรังเกียจเราแหมจังชังนักนะนั่นแต่ว่าเดลต้าต้องบอกเลยว่าวันนี้ถ้าไม่ได้เดลต้าหุ้นบ้านเราคงลงแบบว่ามากกว่า 10 จุดตรงจุดนี้เรียกว่าวันนี้เดลต้าบวกก็ถือว่าทำให้ index เนี่ยหักหัวลงไม่แบบว่าแรงมากนักซึ่งคงไม่ใช่เดลต้าเพียงแค่ตัวเดียวนะครับที่แบบว่าทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยสามารถแบบว่ายืนได้แต่ก็ต้อง thank you หลายนะในส่วนของหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ KBank นะครับ KBank SCB นะครับ B นะครับเรียกว่าแม้แต่ AOT ก็ถือว่าเป็นอะไรที่บอกว่ามีอิทธิพลต่อภาพรวมซึ่งตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีอยู่ที่ 1,514.91 จุดนะครับลดลง 8.20 จุดคิดเป็น 0.54% นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 96,452.54 ล้านบาทนะครับ5หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่ประจำวันนี้นั่นคือตัวของ OR นั่นเองนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 29 บาท 50 สตางค์นะลดลง 3 บาท 25 สตางค์คิดเป็น 9.92% นะเรียกว่าโอ้โหเกือบ 10% นะว่ามูลค่าการซื้อขาย 1,509.13 ล้านบาทนะอันดับ2ครับ EA เมื่อวานแรงวันนี้สุดเลยต้องบอกเลยว่าวันนี้ราคาหุ้น EA ปิดที่ 66 บาท 50 สตางค์ลดลง 2 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 3.62% นะครับมูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 6,979.78 ล้านบาทตัวที่3นะครับ KBank นะครับราคาหุ้นปิดที่ 146 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 3 บาทคิดเป็น 2.09% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 2,632.53 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่4นะครับที่ซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ในตัวของศรีตรังโกลฟหรือว่า STGT ราคาหุ้นปิดที่ 39 บาท 75 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 2,144.61 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่5นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแม่นั่นคือตัวของ STA ราคาหุ้นปิดที่ 34 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 4.55% นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมสิ้น 2,111.08 ล้านบาทต้องบอกเลยว่าแหมกำไรก็ดีปันผลก็เยี่ยมไม่บวกได้อย่างไรนะสำหรับตัวของ STA นั่นเองนะซึ่งภาพรวมทิศทางวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะผมต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะซึ่งถือเป็นกูรูประจำรายการว่าคงจะมา ให้มุมมองนะเกี่ยวกับตัวของ OR ผมเชื่อว่าชาวดอย OR หรืออะไรต้องมาฟังมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นี้ว่าเอ๊ะเขามอง ภาพรวมของตลาดแล้วก็ OR ในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนี้อย่างไรสักครู่ครับ
ท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นยังไงครับสถานการณ์ท่านบกวันนี้ฮะ
ตัวแปรใหม่ๆไม่มีอาจารย์ที่แบบแต่ว่าตัวที่ลงคือ
ไม่มีนะ
OR ตัวเดียว
อ๋อ
พาครอบครัว ดิ่งเหวไปด้วยอาจารย์วันนี้
ตัวอาตัวเดียวเสียวทั้งกระดานนะวันนี้นะ
<laughs> เรียกว่าต่ำกว่า30 บาทอาจารย์ ผมว่าคนที่ถือ OR เนี่ยอยากจะรู้อาจารย์มี คำแนะนำยังไงเอางี้แล้วกัน
ก็ ว่าเนี่ยคือว่ากันตามเนื้อผ้ามันขึ้นไปเยอะกว่าเนื้อผ้าที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับผม
ก็ตัวเลขมันก็ชัดเจนที่เล่าอย่างว่า คือถ้าเอากำไรเนี่ยสิ้นปีแล้วนะ29.50 บาทมาเหมาะสมอ่ะพูดง่ายว่าแถว30ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ทำ projection ไป 2-3 ปีข้างหน้าก็ ประมาณ36 50 37เมื่อราคามันขึ้นไปเอามูลค่าในอนาคต แล้วอ่ะใช่ไหม
อืมครับผม
มันก็ต้องถอยลงมา หาปัจจุบันก่อนเลยล่ะ
<laughs>
ปัจจุบันก็อยู่แถวเนี้ยประมาณ29.30 บาทนี่แหละแถวราคาปิดนี่แหละนะ
อืมครับผม
หรือถ้าจะมีล้ำมีถอยมาหน่อยนี่ก็ประมาณ27อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็ แต่ถ้าที่ตกรถตกเรือก็ดีแล้วนี่จะได้ซื้อหุ้นใช่ไหม
ครับผม
ท่านที่ขายหมูไปแล้วเอาใจแช่งก็นี่ไงก็ถอยมาหาแล้ว นะ
<laughs>
หุ้นก็ตกมากี่วันแล้วนี่ 2-3 วันเนี่ย ก็2 วันนี่นะลงมาพรุ่งนี้ก็คงจะหยุดตกมั้งก็คงจะเริ่มยืน นะฮะ
อืมครับผม
ส่วน วันนี้โรงไฟฟ้าอย่าง EA ก็น่าสนใจวันนี้ระหว่างวันช่วงเช้าเนี่ย ขึ้นไปทำนิวไฮนะ
ครับผม
ปี2 ปีก่อนที่71 บาทหนึ่ง นะช่วงเช้าไม่รู้ใครลากนำจะลุกขึ้นไป 71.75 พอขึ้นไปตรงนั้นคนก็บอกพวกเล่นเทคนิคเนี่ยสายเทคนิคเทคโนอาชีวะมากันเลยนะตึมต่ำนะ บอกว่า
<laughs>
follow buy นะมากันตึ้มเลย โดยเฉพาะขาดีนะ
ครับผม
ไต่กันเข้าไปเงือบ เอาไปบ่ายมานี่คนละทรงกันเลยทีเดียวนะครับถอยกันลงมา
โอ้โห
<laughs> ก็เลยปล่อยฉุดเอาหุ้นลงไปวงโดยฟ้าลงกันเรียบเลยใช่ไหม
ครับผมวันนี้โรงไฟฟ้าลงครับ
PSC พวกอะไรก็ลงกันหมด เนี่ย ก็เป็น ภาพใหญ่ๆประมาณนี้ นี่ขนาดว่าหุ้นดีๆยังไปไม่ค่อยเป็นนะ
อืมครับผม
SCGP ได้กำไรท่วม นะ ขึ้นมาตอนเช้ามา40ยังปิดเหลืองเลยอ่ะใช่ไหม
<laughs>
STA ก็ยังชั่วมาปิดไฮได้
ครับผม
นอกจากนั้นก็มีอะไรพวกน้องใหม่
เออ TQR
TQR นี่ TQM ใช่ไหมลูกใช่ไหมนี่เป็นลูกแบบ
ที่ <laughs> ก็ถือว่าเป็นลูกแล้วกันอาจารย์
นามสกุลเดียวกันนะ
<laughs>
ว่าลูกมาแม่ก็เลยพลอยได้ดีใช่ไหม
ครับผม
แม่ก็กัน นี่ก็เป็นภาพใหญ่ๆตลาดก็คงจะวนกันอยู่แถวนี้มั้ง เห็นชน 1,530 มา8
อืม
รอบเลยยังไม่ผ่าน
<laughs> โอ้โหแปดรอบไปเลยเนี่ย
ก็นับเอารายชั่วโมงรายนาที8 รอบ
<laughs>
นะฮะก็ช่วงนี้ก็ประกอบว่าเป็นเขาเรียกเป็นช่วงเทศกาลประกาศงบนะ
ครับผม
คนก็จะให้ความสนใจเรื่องรายตรงรายตัวอะไรกันมากขึ้นนะ <coughs> ที่จะมาส่อง เป็นภาพของทรงของเส้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยส่องนั่นส่วนใหญ่ไปส่องรายตัวกันเป็นหลักนะ
ครับผม
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ท่านประกอบมีอะไรเพิ่มเติมไหม
แปลว่าอาจารย์ก็ยังมองดูตรงแนวต้าน1,530จุดก็ยังเป็นแนวต้านใหญ่
เป็นแนวต้านใหญ่ไอ้ถอยลงมานี่ก็เรียกแนวรับแต่ประมาณนี้1,515อะไรแถวนี้แถวราคาปิดเนี่ย
ๆอืม
แนวรับ
ก็เล่นอยู่ตรงกรอบนี้เนาะพูดง่ายๆอาทิตย์เนี่ย
เขาเรียกกันอยู่อย่างนี้ เขาเรียก ลูกบาขวา ยิ่งเงินหุ้นแบบนี้ดีนะตลาด ถ้าเล่นกันพืดพืดพืดไปเลย1,500 1,600พืด ส่วนใหญ่มันเป็นแบบลากตัวเดียวเสียวทั้งวงอ่ะใช่ไหม
<laughs>
มีขึ้นไปมีถอยอะไรต่างเนี่ย เราเรียกว่าใช้เส้นไม่เปลือง เล่นแบบนี้ดีละ
อืม
นะฮะ
ครับผม
ครับ
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม นะครับนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะถือว่าเป็นกูรูประจำรายการนะเพราะให้มุมมองทัศนะนะสำหรับตัวของ OR เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าคนที่แบบว่ารอจังหวะในการช้อนซื้อ OR ก็ รอจับจังหวะกันให้ดีๆนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าก็ถือว่าเป็นหุ้นต้องบอกเลยว่าอยู่ในกระแสหรืออยู่ในความสนใจของ นักลงทุนมากมายต้องบอกเลยว่าคนที่เป็นรายย่อยนะในส่วน OR ต้องบอกเลยว่าโอ้โห 500,000 กว่ารายถือว่าเป็นหน้าใหม่นี้จำนวนมากนะครับตรงจุดนี้นี่คือ ช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูนะแต่ว่าก่อนที่จะ จบช่วงแรกนะมีแถมนิดนึงนะครับเรียกว่าในเรื่องของมุมมองของโบรกเกอร์อย่างทางด้านของค่าย Trinity นะเขาบอกเลยว่าเขามองดู OR กับปตทแล้วเขาบอกว่าแหม PTT หรือว่าปตทเนี่ยน่าสนใจมากกว่านะครับในระยะกลางเนื่องจากการคำนวณดัชนีของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะตาม Full Market Cap นะกลายเป็นช่องว่างนะให้หุ้นที่มี Market Cap ขนาดใหญ่นะแต่มี Free Float ต่ำมีอิทธิพลต่อ ดัชนีในการ Index เนี่ยสูงนะเรียกว่าซึ่งตัวของกรณีของ OR ถือว่ามีความคล้ายคลึงกับ Delta นะครับตรงจุดนี้เขามองเขาพูดไงเขาเชียร์พูดไงเขาเชียร์ปตทแหละพูดง่ายๆนะมากกว่าที่เชียร์ OR ซึ่งเขาบอกว่าที่สำคัญคือตัวของ PTT หรือว่าปตทเองเนี่ย ไม่ได้เป็นหุ้นนะครับตัวที่เสียประโยชน์นะหากตลาดเขามีการปรับเกณฑ์การคำนวณดัชนีเรียกว่าปรับ free float ใหม่อะพูดง่ายๆเขาแบบว่า มาแบบเทพนะก็เลยทำให้ตัวของปตทเองว่าเป็น จุดสำคัญนะบอกเลยว่าเขา น่าสนใจมากกว่า OR นั่นคือทัศนะมุมมองของค่ายของ Trinity นะครับนี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะครับผม